เรื่องราวสุดประทับใจ เมื่อแบรนด์ดังเลือกแม่เกตุมาไลฟ์แทน เจนนี่ สร้างปรากฏการณ์อบอุ่นหัวใจและพลังบวกที่สะเทือนวงการบันเทิง หน้าหลัก https://gralan.com/ บันเทิง https://gralan.com/entertainment กิจกรรมบันเทิง https://gralan.com/entertainment/2907/start=0 เรื่องราวดีๆที่ใครหลายคนต้องอมยิ้มตาม เมื่อแบรนด์ดังเลือกแม่เกตุมาไลฟ์แทน เจนนี่ พร้อมส่งมอบความอบอุ่นและพลังบวกที่สร้างแรงบันดาลใจ เผยแพร่ 17 ตุลาคม 2568 เวลา 20:50 น.ปรับปรุง 17 ตุลาคม 2568 เวลา 20:50 น.โดย ผู้จัดการออนไลน์ มะตูมอัคเรศปิดฉากดราม่าด้วยพลังใจ ติดต่อแม่เกตุแทน เจนนี่ เปิดไลฟ์สุดอบอุ่น พร้อมร่วมทำบุญกับ World Vision Thailand ผ่านแคมเปญแห่งปีจาก Bioxel เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกโซเชียล เมื่อมะตูมอัคเรศสุขตลอดชีพ ว่าที่ด็อกเตอร์นักธุรกิจรุ่นใหม่ ไฟแรงผู้บริหารโรงงานผลิตสกินแคร์ชื่อดังจากเครือสุภาพรและผู้ก่อตั้งแบรนด์เวชสำอางระดับพรีเมียม Bioxel Cosmeceuticals ตัดสินใจติดต่อแม่เกตุเพื่อร่วมไลฟ์โปรโมทผลิตภัณฑ์ Bioxel แบบสดๆ ผ่านเพจของแม่เกตุงานนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะความอบอุ่น และพลังบวกที่ส่งถึงแฟนคลับอย่างท่วมท้น ในไลฟ์ครั้งนี้คุณมะตูมได้ร่วมพูดคุยกับนายแพทย์ศิวดลเลิศพรพวิทย์หมอเคน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม และหนึ่งในผู้บริหารของแบรนด์ Bioxel ทั้งคู่ได้พูดคุยกับแม่เกตุถึงเรื่องราวชีวิต ประเด็นดราม่าต่างๆ และวิธีการรับมือกับข่าวลือที่ผ่านมาอย่างเปิดอกแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจมะตูมกล่าว ด้วยความรู้สึกซาบซึ้งว่า ผมรู้สึกยินดีมากที่ได้ร่วมงานกับคุณแม่ผมเข้าใจว่าคุณแม่ต้องผ่านอะไรมามากมาย การได้เห็นคุณแม่ทำงานเหมือนน้องเจนนี่ผมก็รู้สึกปลื้มใจ และขอเป็นกำลังใจ ให้ครับสิ่งที่ผมอยากส่งต่อจากแบรนด์ Bioxel คือความจริงใจ และพลังบวกเวชสำอางสำหรับคนวัย 30 ที่มีความงาม จากภายในสู่ภายนอก แม่เกตุก็ตอบกลับด้วยรอยยิ้มว่า เวลาเจอดราม่าแม่จะพยายามอ่านคอมเมนต์ จากแฟนๆที่ให้กำลังใจสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ถ้าไม่ดีแม่ก็จะไม่ทำอีกแม่ตั้งใจจะทำแต่สิ่งดีๆเท่านั้นค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือไลฟ์ครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ความสนุกสนานและกำลังใจเท่านั้นแต่ยังเป็นการรวมบุญอีกด้วยเพราะเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญพิเศษจาก Bioxel ที่จะบริจาครายได้ 2% ให้กับ World Vision Thailand เพื่อช่วยเหลือเด็กๆ และครอบครัวที่ยากไร้ทั่วประเทศ แคมเปญนี้จะเริ่มต้นอย่างเป็นทางการในเดือนพฤศจิกายน 2568 ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่สะท้อนให้เห็นถึงจิตวิญญาณของแบรนด์ในฐานะเวชสำอางไทย ที่ไม่เพียงแต่ดูแลผิวพรรณแต่ยังดูแลหัวใจของสังคมอีกด้วย สำหรับแบรนด์ Bioxel Cosmeceuticals เป็นเวชสำอางที่เกิดจากการทำงานร่วมกันของทีมแพทย์ และเภสัชกร ผู้เชี่ยวชาญโดยเน้นที่ความปลอดภัย และผลลัพธ์ที่พิสูจน์ได้จริง ภายใต้แนวคิด Science DRIVEN Skin PROVEN ด้วยส่วนผสมสำคัญที่เข้มข้นระดับคลินิก เช่น นากาแอลิน เบอร์คูชิออล เนียซินาไมด์ และเอ็กโทอินที่ช่วยลดเลือนริ้วรอย ลดฝ้า ฟื้นฟูผิว และปลอบประโลมผิวอย่างอ่อนโยนเหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 30 ปีขึ้นไปที่ต้องการดูแลผิวอย่างล้ำลึกถึงระดับเซลล์ ปัจจุบัน Bioxel วางจำหน่ายในคลินิกความงามชั้นนำในกรุงเทพ และกำลังขยายไปทั่วประเทศกลายเป็นแบรนด์ไทย ที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการความงามทั้งในเรื่องคุณภาพของผลิตภัณฑ์และแนวคิด ความงามที่มีหัวใจ เพราะไม่ใช่แค่ผิวที่ดีแต่คือ ความดีที่ส่งต่อจากหัวใจของผู้สร้างสู่ผู้ใช้จริง คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ การที่แบรนด์ต่างๆ หันมาให้ความสำคัญกับเรื่องราวดีๆ และการช่วยเหลือสังคมแบบนี้เป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนหรือไม่ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย